นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังจากที่เย่เทียนซินนะครับรับมือกับผู้บุกรุกได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง อย่างไรก็ดีนะครับด้วยประสบการณ์และหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทำให้นางนั้น ก็ต้องเสียท่าไปในที่สุด นางนั้นเป็นผู้ที่ช่วยให้ลู่โจนะครับรอดพ้นจากการโดนกุดหัวโดยฝีมือของจักรพรรดิหย่งโชนางเลยโดนการโจมตีจนตอนนี้นะครับอยู่ในสภาพร่อแร่ในที่สุดลู่โจของเราก็ได้สตินะครับและก็ได้ใช้พลังฝ่ามือเพื่อช่วยรับนางไม่ให้ตกลงนะครับไปที่หน้าผาของจินทิงซานในเวลานี้ลู่โจก็ได้พูดคุยนะครับเขานั้นก็ได้พูดขึ้นว่าเจ้าไม่ได้โกรธข้าอย่างนั้นเหรอที่ข้าขับไล่เจ้าข้าไม่เคยโกรธท่านเลยท่านอาจารย์พลังชีวิตของนางนะครับกำลังไหลออกจากตัวเรื่อยๆเพียงพริบตาเดียวนะครับผมของนางเปลี่ยนเป็นสีขาวไปเป็นที่เรียบร้อยมันกลายเป็นสีขาวโพลนนะครับ สติของนางนั้นเลือนลางเต็มที่พลังเครื่องรางมังกรทองคำได้สร้างความเสียหายรุนแรงให้กับนางเย่เทียนซินตอนนี้บาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสนะครับยังไม่ต้องสงสัยลู่โจยกฝ่ามือขึ้นฝ่ามือของเขาเป็นประกายสีฟ้านะครับมันเป็นฝ่ามือป้องกันที่ทำให้เย่เทียนซินนั้นไม่สูญเสียพลังชีวิตได้ชั่วคราวแต่ถึงแบบนั้นพลังชีวิตของนางนะครับกำลังจะจางหายไปอยู่ดีถ้าหากปล่อยไว้นะครับเย่เทียนซินจะต้องตายท่านอาจารย์อย่าใช้พลังลมปราณอย่างสูญเปล่าเลยในตอนนี้วิกฤตยังไม่ถูกคลี่คลายเย่เทียนซินพยายามพูดต่อข้าข้านั้นยังมีหลายเรื่องที่อยากจะบอกท่านแต่น่าเสียดายในตอนนี้ข้าไม่มีข้าข้าไม่มีเวลาแล้วนางเหนื่อยหอบนะครับและไม่สามารถที่จะพูดต่อได้มากกว่านี้พลังของเครื่องรางมังกรนะครับมันเกินกว่าที่คาดหมายของทุกคนผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนได้ วิ่งมาคุกเข่าบนพื้นนะครับต่างก็สะอื้นด้วยความเสียใจผู้อาวุโสแห่งจินถิงซานต่างก็นิ่งเงียบนะครับทุกคนตกตะลึงพักผ่อนเถอะเจ้าต้องไม่ตายดูโจนะครับได้พูดกับเย่เทียนซินก่อนที่ข้าจะตายข้าอยากจะขออะไรท่านอาจารย์ว่ามา ข้าข้าต้องการที่จะเป็นศิษย์ของท่านศิษย์ของจินถิงซานอีกครั้ง ข้าข้าอยากจะกลับมาที่จินถิงซานอีกครั้ง ข้านั้นไม่มีที่ให้ไปอีกแล้วได้โปรดท่านอาจารย์ตัวช่วยตอบรับคำขอที่เห็นแก่ตัวของข้าด้วยสงสารน้องเย่เทียนซินเป็นอย่างมากนะครับเย่เทียนซินพยายามสุดความสามารถนะครับเพื่อจะลุกขึ้นมาอย่างยากลำบากนางพยายามคุกเข่าด้วยความมุ่งมั่นแม้ว่าอาการบาดเจ็บที่มีนะครับสามารถทำให้นางนั้น ตายได้ในทันทีตอนนี้ความทรมานได้เข้ากัดกินนางนะครับแต่มันก็ไม่ได้ขัดแต่มันก็ไม่อาจจะขัดขวางความมุ่งมั่นที่นางมีได้ ผู้คนทั้งหลายนะครับมักจะคุกเข่าขอร้องอ้อนวอนให้กับสวรรค์โลก ผู้มีพระคุณเป็นอาจารย์หนึ่งวันเท่ากับเป็นอาจารย์ตลอดไปการคุกเข่าให้กับอาจารย์ของเย่เทียนซินไม่ต่างอะไรจากการคุกเข่าให้กับผู้เป็นพ่อผู้ที่คอยโอบอุ้มนางมาตั้งแต่เด็กลู่โจนะครับมีสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่างที่จะยอมรับคำขอนี้ทุกคนในจีนถิงซานนะครับต่างก็เฝ้ามองเหตุการณ์นี้อย่างใจจดใจจ่อพวกเขากำลังมองลู่โจอย่างคาดหวัง ใครกันที่จะนิ่งเฉยได้เมื่อเห็นภาพตรงหน้านี้มีแต่ผู้ไร้หัวใจเท่านั้นที่จะเมินเฉยกับคำขอของเย่เทียนซินผู้เป็นศิษย์อาจารย์นะครับหญิงชาหญิงสาวและชายชราคนหนึ่งคุกเข่าอีกคนหนึ่งกำลังจ้องมองหลังจากที่ผ่านไปกว่าหลายชั่วครู่นะครับลู่โจก็ได้ตอบกลับมาย่อมได้แม้ว่ามันจะเป็นคำตอบที่แสนสั้นนะครับแต่ทุกอย่างนั้นมันก็ชัดเจนแล้วเย่เทียนซินยิ้มนะครับก่อนที่จะหลับตาลงลู่โจสะบัดแขนของตัวเองนะครับพลังฝ่ามือได้พานางเข้าไปที่ม่านพลังผู้อาวุโสทั้งสี่โคจรพลังก่อนที่จะรีบพยุงตัวเย่เทียนซินนะครับในที่สุดเย่เทียนซินก็ได้กลับมา วงเล็บอย่างเป็นทางการแต่ก็ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่านะครับ ลู่โจละสายตาจากเย่เทียนซินก่อนที่จะหันไปมองหลิวเก๋อและกูเฉิงจากระยะไกลกูเฉิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับแต่ถึงแบบนั้นเขาจะเขาก็ยังสามารถต่อสู้ได้ดวงตาของกูเฉิงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวในทางกลับกันนะครับหลิวเก๋อนั้นดูไม่ได้เป็นอะไรเลยนอกจากผมที่ดูกระเซาะกระเซิงเล็กน้อยตัวเขาไม่ได้รับบาดเจ็บเท่าไหร่ลู่โจค่อยๆลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับสีสีหน้าของเขาเย็นชากว่าเดิมมากตัวเขาจับจ้องไปที่ทั้งคู่โดยไม่เคลื่อนไหวอะไร ในฝั่งของคูเฉิงและหลิวเก๋อเองก็ยังยืนอยู่กับที่ไม่หนีไปไหนดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะตั้งใจต่อสู้กับตัวเขาต่อไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับลู่โจไม่ได้สนใจเหตุผลอะไรของพวกเขาอีกตัวเขามองไปที่ดาบของหลิวเก๋อนะครับที่อยู่ในมือมองไปที่ดาบแห่งความเงียบงันนะครับก่อนที่จะจ้องมองไปที่หลิวเก๋อแทนหลิวเก๋อสบตากับลู่โจนะครับตัวเขารู้ได้ทันทีว่าเรื่องในครั้งนี้มันไม่มีวันจบลงอย่างสันติ ในตอนนั้นหลิวเก๋อก็ได้พูดนะครับในตอนที่หลิวเก๋อกำลังจะพูดในตอนนั้นลู่โจก็ชิงพูดออกมาซะก่อนข้าเคยให้โอจะข้าเคยให้โอกาสกับเจ้าแล้วแท้ๆแม้ว่าเสียงของลู่โจจะฟังดูเยือกเย็นนะครับแต่ถึงแบบนั้นมันก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้นทุกๆคนต่างก็อุทานออกมาด้วยความตกใจทุกสายตากำลังจ้องมองไปที่ปรมาจารย์แห่งจีนจิงซานจอมมหาวายร้ายอันดับหนึ่งของโลกทุกคนต่างก็รอคอยนะครับปรมาจารย์คนนี้แสดงปาฏิหาริย์ออกมาข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้าแต่พวกเจ้านั้น ข้าไว้ชีวิตพวกเจ้าแต่พวกเจ้ากลับยืนการที่จะทิ้งชีวิตของตัวเองดูเหมือนว่าพวกเจ้าไม่อยากที่จะมีชีวิตแล้วสินะลู่โจนะครับยกกำปั้นของตัวเองขึ้นมาก่อนที่จะพุ่งเข้าหาหลิวเก๋อและกูเฉิงใบหน้าของกูเฉิงแดงระเรื่อนะครับจิตวิญญาณของการเป็นนักรบปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งกูเฉิงนั้นได้ใช้เวลาหลายสิบปีอยู่ในสนามรบนะครับแม่ทัพอย่างเขาไม่เคยกลัวตายกูเฉิงตัดสินใจนะครับทุบหน้าอกของตัวเองก่อนที่จะปล่อยปล่อยพลังลมปราณมหาศาลออกจากตัวฝ่าบาทให้ข้าได้เป็นผู้ทู่กับเขาเองกูเฉิงพูดเสร็จก็พุ่งไปที่ลู่โจด้วยความเร็วสูงสุดหมัดต่อหมัด หมัดของลู่โจนะครับถูกห่อหุ้มไปด้วยคลื่นพลังลมปราณ พลังงานมหาศาลสีเป็นพลังงานที่มีแสงสีฟ้าอ่อนๆเมื่อพลังสีทองและพลังหมัดสีฟ้าเข้าชนกันในตอนนั้นเองก็เกิดระเบิดขึ้น ตูมแน่นอนครับผลลัพธ์นั้นเป็นไปตามคาดของทุกคนชั่วเสียงของอะไรบางอย่างนะครับที่ หลุดขาดได้ดังขึ้นแขนขวาของกูเฉิงนั้นถูกตัดขาดในขณะที่เด่นกระเด็นกลับไปกูเฉิงไม่มีเวลาแม้แต่ที่จะตอบโต้เลยตูมกูเฉิงลอยผ่านหลิวเก๋อนะครับและกระแทกลงกับพื้นอย่างรุนแรง หลิวเก๋อไม่ได้คิดจะช่วยกูเฉิงเลยแม้แต่น้อยนะครับตัวเขากำลังตกใจกับพลังหมัดของลู่โจคนที่ใช้พลังหมัดได้ต้องเป็นผู้ฝึกยุทธที่ฝึกฝนร่างกายตัวเองอย่างหนักและทนฝึกฝนร่างกายจนตัวเองแข็งแกร่งจนถึงขีดสุดจีเทียนเต้าที่หลิวเจ๋อรู้จักนะครับไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเพลงหมัดซะด้วยซ้ำไปไม่เคยที่จะแทบใช้หมัดแล้วหมัดที่จู่โจมกูเฉิงมันมีพลังงานมหาศาลแบบนั้นได้ยังไงกันเมื่อฝุ่นจางนะครับทุกคนสังเกตเห็นกูเฉิงอีกครั้งแม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์คนนี้นอนอยู่ในหลุมนะครับตัวเขาได้กระอักเลือดอย่างรุนแรงจนเปลี่ยนให้หลุมนะครับกลายเป็นสีแดงกูเฉิงพยายามอย่างหนักเพื่อคลานออกมาจากหลุมเฮ้อพวกเจ้าสนุกกับการรังแกศิษย์ของข้ามากสินะกูเฉิงรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัวนะครับพลังชีวิตกำลังไหลออกจากตัวของกูเฉิงอย่างไม่หยุดพักช่างอ่อนแอกูเฉิงเหลือบมองขึ้นไปบนฟ้านะครับตอนนี้แค่พยายามหายใจ เขาก็แทบที่จะ ทำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำยังมีชีวิตอยู่อีกสินะช่างเป็นกระสอบทรายชั้นดีจริงๆหลิวเก๋อนะครับขมวดคิ้วหนักกว่าตัวเขาจับดาบแห่งความเงียบไว้แน่นก่อนที่จะยกมันขึ้นพี่จีเฮ้อ เจ้าไม่ควรเรียกข้าว่าพี่แม่เหมือนที่ลู่โจว่านะครับมันยังกล้าเรียกว่าพี่อีกการกระทำของมันเนี่ย อืมมันสุดจริงๆลู่โจนะครับลอยไปหาหลิวเก๋ออย่างรวดเร็วก่อนที่จะขยับฝ่ามือขยับที่ฝ่ามือของเขานะครับชิงอาวุธเนี่ยนามได้ปรากฏขึ้นเมื่ออาวุธเนี่ยนามปรากฏขึ้นนะครับพลังงานมหาศาลก็ได้ไหลไปยังทิศทางมันวันที่เราจะได้รู้ว่าอาวุธ ดาบสีดำคล้ำนะดาบสีแดงนะครับที่สลักลวดลายสีแดงนั้นนะครับ เป็นสมบัติระดับสวงสวรรค์ชั้นสุดยอดที่ยอดฝีมือลึกลับเคยมอบให้ไว้จัดการกับผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบกับ หนึ่งดาบนะครับอาวุธที่สามารถแปลเปลี่ยนได้เป็นทุกรูปแบบอย่างอาวุธเนี่ยนามที่แม้แต่ระบบยังไม่สามารถประเมินความแข็งแกร่งของมันได้วันที่เราจะได้รู้กันว่าอันไหนแข็งแกร่งกว่ากันนั้นกำลังมาถึงแล้ว อาวุธเนี่ยนามนะครับตอนนี้ได้เพิ่มพูนพลังอย่างมหาศาลสีหน้าของหลิวหลิวเก๋อเปลี่ยนไปตัวเขารีบยกดาบแห่งความ แห่งความว่างเปล่านะครับขึ้นเพื่อปัดป้องการโจมตีจากลู่โจเครงอาวุธเนียนามและดาบแห่งความเงียบเข้าปะทะกันหลังจากที่อาวุธทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกันนะครับทั้งสองก็เผชิญหน้ากันและกันเพลงเพลงดาบเล่มนี้คือดาบแห่งความเงียบอาวุธระดับสวงสวรรค์ขั้นสุดยอดบนดาบมีเขตแดนพลังอวตาร บนดาบมีเขตแดนพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบอยู่มันเป็นอาวุธที่มีไว้เพื่อต่อกรกับผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบยังไงล่ะท่านน่ะแพ้แล้วทันทีที่หลิวเก๋อพูดจบเครงดาบแห่งความเงียบนะครับก็เกิดรอยร้าวขึ้นมันได้แตกออกเป็นสองเสียงอย่างรวดเร็วหืมเสียงของดาบที่แตกสลายนะครับทำให้หลิวเก๋อใจสั่นตัวเขาหันไปมองอาวุธของตัวเองด้วยตาที่เบิกกว้างนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันหัวใจของหลิวเก๋อนะครับจมสู่ความสิ้นหวังในทันทีตัวเขารีบชักแขนกลับมาก่อนที่จะจ้องมองไปที่อาวุธนะครับใบดาบส่วนบนนั้นได้ตกลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้ดาบแห่งความว่างเปล่าหรือก็คือดาบแห่งความเงียบนั้นเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น หลิวเก๋อมองไปที่ลู่โจลู่โจนั้นนะครับยังคงถืออาวุธเนี่ยนามไว้ที่ตัวเองเช่นเคยตัวเขายังคงเคลื่อนที่เข้าหาหลิวเก๋อยังไม่หยุดพักอาวุธเนี่ยนามนั้นนะครับดูบอบบางที่กำลังเปล่งประกายมันก็ได้ปรากฏ พลังนะครับที่ส่องแสงอักษรสีดำออกมา เออเออนั่นมันอาวุธอะไรกัน หลิวเก๋ออุทานออกมาด้วยความตกใจลู่โจนะครับไม่ได้คิดจะตอบกลับอะไรตัวเขาเลือกจะใช้ฝ่ามืออีกข้างเพื่อส่งพลังไปที่พื้นแทนอาวุธเนี่ยนามถูกปกคลุมไปด้วยพลังแสงสีฟ้ามันส่องประกายราวกับเปลวไฟที่อยู่ในยามค่ำคืนอันมืดมิดความเร็วของมันเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นลู่โจยกฝ่ามือขึ้นก่อนจะใช้ฝ่ามืออีกครั้งตูมหลิวเก๋อกระเด็นลอยไปอาวุธเนี่ยนามได้ส่องแสงสีฟ้าไปทั่วทั้งฟ้านะครับพลังของมันได้แผ่ขยายก่อนที่จะเสียบไปที่คูเฉิงชั่ว เดิมทีคูเฉิงนะครับบาดเจ็บสาหัสตั้งแต่แรกแล้วไม่มีทางที่เขาจะหลบหนีจากการโจมตีนี้ได้อาวุธในนามนะครับเสียบแทงไปที่ กูเฉิงนะครับมันได้ตึงกูเฉิงไว้บนพื้นราวกับการที่เราตอกตะปู ตายซะติ้งสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มหลิวเก๋อรู้ได้ทันทีนะครับว่าตัวเขาประเมินความแข็งแกร่งของลู่โจน้อยเกินไปดวงตาของเขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็นในขณะที่กระเด็นกลับไปนะครับหลิวเก๋อยังคงกำดาบแห่งความกำดาบแห่งความเงียบเอาไว้นะครับแน่นเขาได้แต่ จ้องมองไปที่กูเฉิงนะครับที่ถูกอาวุธในนามตึงไว้ที่ผืนทำไมกันข้าได้ทำทุกอย่างก็เพื่อประชาชนเพื่อดินแดนหยานทำไมข้า ทำไมทำไมท่านนั้นถึงฝึกฝนทำไมท่านถึงต้องฝึกฝนจนมีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบด้วยหลิวเก๋อได้ถามคำถามออกมานะครับเห็นได้ชัดว่าความสับสนความรู้สึกของเขานั้นสับสนและวุ่นวายลู่โจมองไปที่หลิวเก๋อยังไม่แยแสหยุดพรามไร้สาระได้แล้วข้าจะจบชีวิตเจ้าเช่นกันลู่โจเคลื่อนฝ่ามืออีกครั้งฟุฟ อาวุธอนามนะครับที่ปักอยู่ที่คูเฉิงได้ลอยกลับมาที่มือของลู่โจไม่นานนักนะครับพลังงาน ก็ได้ยึดออกจากดาบก่อนที่จะพุ่งเข้าหาหลิวเก๋อดาบของหลิวเก๋อก็สั่นไหวหลิวเก๋อได้เอามือแตะไปที่จุดพลังลมปราณของตัวเองนะครับในตอนนั้นเองพลังลมปราณก็หลั่งไหลจากที่นั่นบนดาบแห่งความมืดนั้นบนดาบแห่งความเงียบนะครับเองก็เช่นกันลวดลายสีแดงได้ส่องสว่างกว่าเดิมเฮ้อข้าเองก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกนะพี่จีแต่ข้าน่ะต้องต่อสู้กับท่านจนตายไปข้าง หลิวเก๋อพูดจบก็ได้เวียงดาบแห่งความเงียบช่วงเวลาที่อาวุธทั้งสองชิ้นเข้าปะทะกันอีกครั้งก็ได้เกิดขึ้นเคลงในตอนนั้นเองแสงสีฟ้านะครับเริ่มก่อตัวกันจนกลายเป็นรูปร่างฝ่ามือมุทรามันก็อ่ามันเป็นฝ่ามือที่ปรากฏบนตัวของลู่โจจิตใจที่สาหัสจิตใจนั้นย่อมเป็นอิสระจิตใจใดอิสระจิตใจนั้นย่อมแข็งแกร่งดังหินผาไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดเหมือนกับเหมือนกับดังภูผาสิ้นสุดคำขับกล่อมนะครับฝ่ามืออันใหญ่ยักษ์ก็ได้ จู่โจมตูมในฝั่งของดาบแห่งความเงียบนะครับก็ได้เข้ามาใกล้ลู่โจเช่นกันแต่สุดท้ายนะครับอาวุธในน้ำก็ปัดป้องการโจมตีฝ่ามือของอาหลิวเก๋อได้อีกครั้งอีกรอบที่แรงปะทะจากทั้งสองคนได้กระเพื่อมออกมาหลิวเก๋อก้มศีรษะลงดาบที่ ตุ่มพลังทั้งหมดไปกับการโจมตีทะลุเกาะการป้องกันของลู่โจได้แต่ถึงแบบนั้นมันสร้างได้แต่รอยขีดข่วนเท่านั้นพลังมุตราที่อยู่รอบตัวของลู่โจเองนะครับก็ได้รักษาตัวเองอย่างรวดเร็วหลิวเก๋อตกตะลึงตัวเขาพ่ายแพ้อีกครั้งนิ้วของเขากำลังสั่นหลิวเก๋อนั้นนะครับประมาทจนเกินไปเสียงของลู่โจดังขึ้นมาอีกครั้งเจ้า กล้าที่จะต่อสู้กับข้าด้วยพลังเพียงแค่นี้เองสินะเปิดกล่องเร็วเข้าหลิวเก๋อรีบออกคำสั่งเสียงของเขาดังไปทั่วภูเขาทองครับฝ่าบาทผู้คุ้มกันที่มากับหลิวหลิวเก๋อนะครับได้เปิดกล่องใบที่สองหืมเมื่อเปิดกล่องใบที่สองนะครับเครื่องรางจำนวนหนึ่งก็ได้พุ่งเข้าหาหลิวเก๋อพวกมันเคลื่อนที่เร็วกว่านะครับสุดยอดเคล็ดวิชาแห่งการเคลื่อนที่ใดในโลกนะครับ หลิวเก๋อนะครับถูกปกคลุมไปด้วยเครื่องรางในชั่วพริบตาเครื่องรางเหล่านั้นนะครับได้พันรอบตัวของหลิวเก๋อเอาไว้นะได้พันรอบตัวของหลิวเก๋อเอาไว้แน่นนะครับลวดลายสีแดงบนดาบแห่งความเงียบที่แตกหักนั้นได้เริ่มเปล่งแสงดาบที่ถูกทำลายไปแล้วนะครับได้บินกลับมาหาหลิวเก๋อในตอนนั้นเอง หลิวเก๋อดูคล้ายกับมัมมี่ไม่มีผิดแสงสีแดงได้ส่องออกมาจากอดีตของจักรพรรดิลู่โจนะครับมองไปที่เครื่องรางสีแดงทั้งหลายก่อนจะพูดออกมาอย่างเฉยเมยเฮ้อในที่สุดเจ้าก็ยอมใช้มันสินะก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้แม่เป็นอีกตอนหนึ่งที่ดุเดือดนะครับต้องมาดูกันในตอนหน้าว่าลู่โจจะเอาชนะสิ่งนี้ได้ยังไงก็พระเอกของเราลู่โจก็น่าจะรู้แหละเนาะว่าหลิวเก๋อเองมันก็คงจะเตรียมของมา รับมือกับลู่โจระดับหนึ่งไม่อย่างนั้น มันคงไม่กล้ามาถึง ไม่ไม่กล้ามา ต่อสู้ตรงๆกับลู่โจขนาดนี้เนาะแล้วกล่องแรกเนี่ยลู่โจเอาชนะไปได้แล้วนะครับดาบแห่งความเงียบงันดาบแห่งความว่างเปล่า ผม เรียกชื่อดาบแห่งความว่างเปล่าตอนที่เขาแปลครั้งแรก ชินไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนหลังดูเหมือนก็มาเปลี่ยนมาเป็นดาบแห่งความเงียบก็เลยบางครั้งสับสน ก็นั่นแหละครับเครื่องรางกล่องที่สองนะครับมันเป็นอะไรที่น่าจะแข็งแกร่งกว่าเครื่องรางกล่องแรกลู่โจเองคงจะพอรู้แหละเนาะว่าไอ้นี่มันต้องรับมือยากกว่า กล่องก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นก็มาดูกันนะครับว่าลู่โจจะสามารถบดขยี้มันเหมือนกับดาบแห่งความว่างเปล่าได้หรือเปล่าเดี๋ยวในตอนหน้าเราก็ได้เห็นการต่อสู้อันดุเดือดของลู่โจต่ออย่างแน่นอนตอนนี้ลู่โจก็สามารถกำจัดนะครับหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์อย่างกูเฉิงลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยังเหลือคู่ของกูยี่รานนะครับที่รับมือกับหวางซื่อเจียในฝั่งของลู่โจก็นี่แหละครับเจอกับหลิวเก๋อนะครับจักรพรรดิยงโชแหม่เนื้อหาในช่วงนี้นะครับบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้แม้แต่ตอนเดียวอย่าลืมช่วยคอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็นว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะหรือมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์นะครับพูดคุยกันไว้ได้มันจะช่วยทำให้คนเข้าถึงคลิปเรามากยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากขอบคุณทุกคนที่รับชมวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแหม่ตอนหน้าห้าสี่แปดนะครับข้าจะเติมเต็มความปรารถนาให้กับเจ้าเองเราก็จะได้เห็นการต่อสู้ที่ดุเดือดกว่านี้อย่างแน่นอน